หันหน้าไปดูว่าพี่เขามาทำอะไรคะตรงนี้ พี่เขามาทำ
ชื่อเล่นชื่อว่าน้องวาวาค่ะ อยู่อนุบาล3/3เป็นประธานเบอร์ 1ค่ะเบอร์ 1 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 เบอร์ 1
พี่เขามา หาเสียงพี่เขามีหมายเลขอะไรมาทำเบอร์ 1ชี้ 1 นิ้วพี่เขาเบอร์อะไรคะ หลังมา โตโต้ถอยหลัง โตโต้ถอยหลังค่ะ
ไม่นอนเลยพี่เบอร์ 3พี่เบอร์ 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 3
พูดดังๆอ่างเปามันเล่นโมบายอะไรพูดดังๆ
ไปยังไง เพื่อนๆนั่งสนามเด็กเล่น ทุกวันเลยแล้วจะเก็บของเล่นให้เรียบร้อย
เป็นยังไง นิชาทำอะไรคะ
ไปอ่านหนังสือ
อ๋อนิชาจะชวนเพื่อนอ่านหนังสือ แล้วก็ทำอะไรอีก
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือเพื่อนๆด้วย เบอร์อะไรนะ
เบอร์ 2
เบอร์ 2ค่ะ
ตาตาแผลเรียนตรงนี้นะ อันนี้ต้องนานหรอ อ่ะ ไอ้พลอยอะไร โอ้ยปั๊มผิดมืออีกตรงนี้ มันต้องปั๊มมือขวาลูก เดี๋ยว
2 3ตอนนี้หยิบบัตรถูก
เสียง นะครับเราจะไม่ขายสิทธิ์ขายเสียงนะครับเราจะต้องเลือกคนอื่นหรือนักเรียนจะไปใช้สิทธิ์ในเรื่องของการเลือกคนอื่นว่ากิจกรรมที่ทางปฐมวัยได้ให้เกิดขึ้น ในอนาคตที่ดีต่อไปนะครับก็ขอชื่นชมนะครับที่ได้ตัวแทนของพวกเราต่อไปในอนาคตนะครับก็ขอบคุณคุณครูทุกคนนะครับที่
สวัสดีเบอร์ 4สวัสดีเบอร์ 4สวัสดีเบอร์ 2สวัสดีเบอร์ 1ค่ะช่างน่ารักน่ารักจริงๆเอาที่อกช่างตลกตลกจริงๆต่อไปเบอร์ 2ผลรวมได้41คะแนนนะคะเบอร์ 4ได้ 5
หันหน้าไปทางโน้น ลง YouTube ด้วย อาหารหน้าลงไป2 3 แป๊บสี่ หันหน้าไปค่ะ
จัดเลือกตั้งของเด็กปฐมวัยวันนี้นี่ทำไมถึงจัดเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
ครับก็เป็นกิจกรรมของกิจกรรมปฐมวัยนะครับซึ่งเราเล็งเห็นความสำคัญว่าเด็กรุ่นนี้ควรได้รับการซึมซับในเรื่องของประชาธิปไตยนะฮะเราก็เลยจัดกิจกรรมของการเลือกตั้งประธานสภาของนักเรียนปฐมวัยขึ้นมาโดยมีผู้สมัครจำนวน 4 คนเพื่อให้เด็กได้ซึมซับในเรื่องของประชาธิปไตยและก็นำไปใช้ในอนาคตต่อไปครับ